ถึงจะใกล้สิ้นปีก็จริง แต่พลังเงินดอลลาร์ยังแกร่งมหาศาล และนั่นก็หมายความว่าคนที่ถือวอนเกาหลีใต้ แม้แต่บรรดาคนไทยที่ทำงานในเกาหลีใต้ เจ็บซ้ำสองกับค่าเงินวอนที่ทำไมเกิดอะไรขึ้น เพียงแค่ไม่ถึงสัปดาห์เศษๆเท่านั้นทุบเงินวอนดิ่งอีกแล้วในรอบ สิบห้า ปี และนี่กลายเป็นเงินสกุลเอเชียที่ให้ผลตอบแทนย่ำแย่ที่สุดในปีนี้ครับท่านผู้ชมครับ ตลาดซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินที่กรุงโซลของเกาหลีใต้ ซึ่งก็เป็นตลาดภายในประเทศของเขาเนี่ยนะฮะเขาก็รายงานเมื่อวานนี้ครับปิดตลาดไปปรากฏว่าโอ้โหทิ้งวอนเกาหลีใต้ชนิดกันแบบม้วนเดียวจบกันเลยครับและทำให้เงินวอนเกาหลีใต้เทียบดอลลาร์สหรัฐเมื่อคืนขอโทษฮะเมื่อวานนี้ที่ปิดตลาดไปที่กรุงโซลเกาหลีใต้เนี่ยนะครับอ่อนยวบลงมาปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดแปดศูนย์ ต่อดอลลาร์สหรัฐ ก็อ่อนไปร่วมๆประมาณ สิบ วอนต่อดอลลาร์นะฮะหรือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วนั่นไอ้ตรงนี้ฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดแปดศูนย์ วอนต่อดอลลาร์สหรัฐกลายเป็นสถิติเงินวอนต่ำสุดในรอบมากกว่า สิบห้า ปีเกิดขึ้นอีกครั้งละผมใช้คำว่าอีกครั้งเพราะอะไรทราบไหมฮะ สิบเก้า ธันวาคมนั่นคือหมัดแรกที่นักลงทุนในตลาดเงินทิ้งเงินวอนเกาหลีใต้เสร็จมาถึง ยี่สิบหก นะฮะมาถึง ยี่สิบหก ธันวาคมเนี่ยท่านผู้ชมก็นับเลยนะฮะเนี่ย สิบเก้า นะฮะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แปด วัน จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าไม่ติดคริสต์มาส ยี่สิบห้า นะฮะ นี่ต้องเป็นค่าเงินวอนที่ตกต่ำตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า แต่ ยี่สิบห้า เป็นบังเอิญเป็นวันหยุดไงฮะ พอเปิดมาปั๊บก็ทิ้งเลยเห็นไหมครับก็เลยทำให้นี่นะครับกลายเป็นเงินวอนที่ตกต่ำสุดในรอบมากกว่า สิบห้า ปี ซึ่งครั้งสุดท้ายเนี่ยที่เงินวอนเนี่ยนะครับหลุดระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ต่อต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะฮะเกิดวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันเก้า ครับในวันนั้นเนี่ยทิ้งเงินทิ้งเงินวอนเกาหลีใต้ดุดันมากนะฮะแล้วก็ตกไปอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสามจุดห้าศูนย์ วอนต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเป็นว่านับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเนี่ยนะฮะเงินวอนเกาหลีใต้เทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับอ่อนค่าลงไปเนี่ยนะครับมากกว่าตอนนี้นะครับถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้ว และนั่นก็หมายความว่า ไม่น่าหนีแล้วครับธันวาคมจะกลายเป็นเดือนที่เงินวอนเกาหลีใต้นั้นอ่อนค่าเทียบกับดอลลาร์สหรัฐสามเดือนติดต่อกันโอ้โห เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าจะส่งเงินกลับนะหิ้วของจากเกาหลีมาขายเนี่ยนะฮะในสามเดือนนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าขาดทุนอยู่พอสมควรนะฮะเพราะเฉลี่ยตกทุกเดือนนะครับแล้วมันหนักในเดือนธันวาคมถึงสองวันเนี่ยนะครับก็คือวันที่สิบเก้ากับวันที่ยี่สิบหกอ่ะถอยไปดูวันที่สิบเก้าก็ได้นะฮะสิบเก้าธันวาคมเนี่ยปรากฏว่าวอนต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยถูกทิ้งมากระแทกที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม วอนต่อดอลลาร์สหรัฐโอ้โหวันนั้นวันเดียวนี่เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ทำสถิติต่ำสุดในรอบมากกว่า สิบห้า ปีเกิดขึ้นในวันที่สิบเก้าเสร็จแล้วก็คือยี่สิบหกเมื่อวานเห็นไหมฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่จุดแปดศูนย์ วอนต่อ ดอลลาร์สหรัฐทีนี้ถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยครับท่านผู้ชมครับปรากฏว่านับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ว่าวอนตอนนี้มันอ่อนค่ามากกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้ามาแล้ว ก็เลยส่งผลให้วอนเนี่ยนะครับกลายเป็นเงินสกุลในเอเชียที่ให้ผลตอบแทนย่ำแย่ที่สุด แล้วดูจะรั้งท้ายที่สุดแล้วนะครับในขณะนี้ของเงินสกุลในเอเชีย มันหลากหลายปัจจัยครับ อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยที่เปิดมาปั๊บกระแทกเลยเนี่ยครับก็เนื่องจากว่าเรื่องของการปฏิเสธที่จะไม่ถูกถอดถอนจากการลงตำแหน่งประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ของคนปัจจุบัน เห็นไหมฮะอันนี้ก็กลายเป็นประเด็นการเมืองในในเกาหลีใต้ที่ไม่รู้ทางออกจะออกแบบไหน คือมันงงๆกันอย่างนี้เนี่ยครับแล้วมันก็จะลากอย่างนี้ไปต่อแล้วเรื่องอย่างนี้นัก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 ลงทุนไม่ชอบฮะขอให้ขาวหรือดำไม่เอาเทานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเริ่มเข้าใกล้มาถึงวันที่ โดนัลด์ทรัมป์จะเข้าสาบานตนแล้วนะฮะมันเมื่อไหร่ก็ตามยิ่งเข้าใกล้ไปใหญ่นี่นะครับตลาดอัตราแลกเปลี่ยนโดยเฉพาะดอลลาร์สหรัฐจะยิ่งมีความผันผวนในเส้นทางของการแข็งค่ามากยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับสกุลในแถบของเอเชีย ก็จะพบว่าเงินในสกุลแถบเอเชียหรือแม้แต่อาเซียนและประเทศเกิดใหม่ในแถบเอเชียนั้นจะร่วงอ่อนค่าไปเรื่อยๆนะครับนั่นจะมีผลต่อราคาทองคำนะครับดังนั้นจุดนี้เองนะครับก็ยังเชื่อนะครับว่าแรงเทขายอย่างเงี้ยที่เยอะอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าบ้านเราเนี่ย จะหยุดในวันที่ สามสิบเอ็ด แต่ต่างประเทศเขาไม่หยุดกันนะฮะ อาจจะมีการกระแทกวอนต่อดอลลาร์สหรัฐทิ้งอีกสักรอบหนึ่งก็เป็นไปได้ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะครับนั่นก็ถือว่าเตือนๆนะครับสำหรับหลายคนที่อาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องต้องมีใช้เงินค่าวอนเกาหลีใต้กันนะครับ